เป็นรถเดียวหมดครับ
โอ้ วันนั้นกินไปกี่เม็ด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นวันนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้เม็ดแล้วใช้ใช้ดูดเอาที่เป็นกัญชาแล้วเดี๋ยวนี้นะครับก็อันนี้คืออะไรครับแสดงว่ารถเล็กรถใหญ่ อ้อยใหญ่อ้อยหนาตัดได้ถูกไหม
ครับผม
อ่าเป็นข้อยืนยันอันนี้ผมก็เป็นหน้าม้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ใช่เนาะ ไม่รู้จักกันเลยนะไม่ได้เป็นหน้าม้านะครับก็ต้องเรียกก่อนว่าอันนี้คือจริงๆถ้าเรามีอ้อย ระดับสมมติถ้าวันละสามร้อยตัน นะครับไม่ต้องเอาสามร้อยเราเอาแค่สองร้อยอันนี้เก่งเกินสามร้อยเนี่ยนะเอาเราเอาแค่สองร้อยตัดร้อยวันก็ได้สองตันนะครับ ดังนั้นคนเรามีอ้อยอยู่แค่หมื่นห้าพันตันเนี่ยหรือสองหมื่นตันเนี่ย รถเล็กไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถตัดได้ถูกไหม
ครับผม
ถ้าเรามีอ้อยของเราเองเนาะไม่ต้องโดนย้ายแปลงเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องไปเก็บงานเขานะ
ครับผม
คิดว่าตัดหมดไหม สองหมื่นตัดหมดไหม
ก็ต้องดูอีกที
ถ้าไม่ต้องย้ายแปลงเนี่ยถ้าอ้อยดีๆเนี่ย
ได้
อ่าคิดว่าหมดนะครับอันนี้ก็ผมถึงได้บอกว่าจริงๆเนี่ยหลายท่านอาจจะมองเฮ้ยรถเล็กอย่างนี้สงสัยต้องตัดห้าหกพันตันมั้ง เพราะรถใหญ่เขาตัดเป็นหมื่นกว่าจริงๆไม่ใช่ครับปัญหาคือของเราเนี่ยเตรียมแปลงไม่ดีถูกไหมครับ
ครับผม
ปัญหาใช่ไหมเตรียมแปลงไม่ดีใช่ไหมแปลงเล็กไป
ใช่ครับ เล็กไปครับ
มีตอ
ใช่ครับ
มีหิน
ครับ
มีต้นไม้
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง แล้วก็อ้อยล้ม
ครับผม
น้ำท่วม
ก็เจอมาบ้างครับ
เออเจอมาบ้างนะครับอันนี้คืออุปสรรคใช่ไหม
ปัญหากับตัวรถ
แล้วปัญหากับตัวรถเออมีอะไรบ้าง
ไม่ค่อยมีปัญหาครับไม่ค่อยจุกจิกอะไรครับ
ไม่ค่อยจุกจิก
นี่ขนาดตัวใหญ่นะนั่งสบายไหมเนี่ย
นั่งได้ไหม
สบายครับ
เอาเมียนั่งด้วยอีกคนได้ไหม
ก็จะไม่ได้
<laughs> เอาเมียใส่หางสะพานไป
ยอดตัวรถตัวรถไม่มีปัญหาเลยตบมือให้หน่อย
อาตบมือให้น้องหน่อยนะครับตบมือให้น้องหน่อยครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะรถเล็กตกปากสิบแปดตู้จริงหรือเปล่าเนี่ยตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า
จริงครับ
ตู้ตู้ตู้อ้อยนะไม่ใช่ตู้เสื้อผ้านะเออเดี๋ยวเขาจะบอก ตู้เสื้อผ้าหรือเปล่าตัดได้ทั้งสิบแปดตู้สิบแปดตู้นี่กี่ตัน
สามร้อยยี่สิบกว่าตันครับ
เอ้าทำไมได้เยอะจังล่ะ
ไปเจอแปลงใหญ่ครับ
อ๋อมันเร็วหน่อยเพราะไม่งั้นอ้อยมันจะไม่ออกจากหางสะพาน เปลืองน้ำมันอีกเห็นไหม
ครับ
ดังนั้นจุดตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญนะต้องดูว่าอ้อยมันออกจากหางสะพานนะ บางทีไปเจออ้อยหนามันก็ออกเยอะเกินไปเป็นก้อน
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้เดินเร็วเกินไป
ก็ต้องลดมา
ลดความเร็วลงหน่อยเพราะอ้อยมันออกจนโอ้โหล้นหางสะพานอย่างเมื่อกี้ที่น้องบอกเนาะมันเยอะจนเรียกว่ามันจะเต็มหางสะพานจนไปจะไม่ไหวนั่นนะแสดงว่าเราเดินรถเร็วเกินไปนะครับต้องบอกน้องก่อนน้องก็ต้องลดความเร็วลงนิดนึงเพื่อให้อ้อยมันออกสม่ำเสมอแล้วยังไงมันก็ได้ชั่วโมงละตู้แน่ๆเพราะเรากำหนดให้มันออกเท่าๆกันถูกไหม ให้ให้อ้อยมันออกจากหางสะพานเท่าๆกัน มันก็จะได้ชั่วโมงละตู้ครับ นะครับ ดังนั้นความเร็วของรถจะช้าจะเร็วอยู่ที่อ้อยออกหางสะพาน นะครับ เออนะครับ มันได้ทั้งสองอย่างเนาะอ้อยบางก็ต้องเดินเร็วถูกไหม ถ้าอ้อยหนาเกินไปก็ต้องเดินช้าลงนิดหนึ่งสำหรับร้อยเจ็ดสิบแปลงนะ
ครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนสำหรับรถเล็กนะครับ
สำหรับรถเล็กนะครับ เอ สี่
เอ สี่พัน นะครับแต่ถ้าเป็น
นะครับ
เอ แปดพัน
เอ เก้าพัน
กับเก้าพัน โอ้ยอันนั้น
เทคโนโลยี
อันนั้นออกเต็มๆไม่มีปัญหาครับ เพราะเครื่องมันไปสามร้อยกว่า สี่ร้อยนุ่น สบายๆ โอเคนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอบคุณทุกท่านครับที่รับฟัง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวย้ายฐานหน่อยครับ ขอบคุณครับ